ขอแนะนำพระหลวงปู่บุญ ผมเพราะผมได้นำเหรียญหลวงปู่บุญเจ้าสัว เจ้าพระเจ้าสัวมีรวมหมดเก้าพิมพ์เก้าบล็อก นะโดยจัดเรียงการเรียงพิมพ์โดยมีคณะอาจารย์สี่ห้าท่าน ร่วมกันพิจารณาและแยกเป็นพิมพ์พิมพ์ออกมา เพื่อง่ายกับการดูเพื่อนๆสมาชิกจะได้ไม่สับสนว่า บล็อกแต่ละบล็อกออกมาทำไมไม่เหมือนกัน เลยก็มีการแจกแยกออกไปผมชาญวิทย์หานวรวงศ์ได้มาแนะนำ
ผมณภพ คาวีวงศ์ครับ
ทั้งเราทั้งสองจะมาร่วมแนะนำ นะฮะให้เพื่อนๆสมาชิก ศึกษาพระเจ้าสัวหลวงปู่บุญบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าพิมพ์ที่หนึ่งเป็นยังไง นะอันนี้วันนี้ก็ได้วันดี ก็ได้มาแนะนำว่าพิมพ์วิธีการดูพิมพ์ที่หนึ่ง นะพิมพ์ที่หนึ่งมีเนื้อทองแดงหรือบางครั้งเราเรียกว่าเนื้อหน้า นะจะจุ่มกระไหลทอง จุ่มกระไหลเงิน นะอย่างเช่น อันนี้เป็นเนื้อเดียวกัน นะสองล่างบนนี่เป็นเนื้อเดียวกันแต่มีการชุบ เป็นเงิน นะแล้วเนื้อเงินนี่มีแต่มีน้อยมากมีเพียงนับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเหรียญ นะฮะก็องค์บนเนี่ยเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงิน นะฮะเป็นเนื้อเงิน เงินแท้ๆเลยฮะ ใช่ไหมฮะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่าน ถามว่าเนื้อทองคำมีไหมอาจจะมี นะแต่ว่าผมยังไม่เคยพบไม่เคยเห็น นะฮะ ก็ได้มาแนะนำ นะฮะ เหรียญพิมพ์ที่หนึ่งการวิธีการดูเหรียญพิมพ์ที่หนึ่ง นะ นะเหรียญหน้าท่าน นะจะใหญ่ นะกลีบบัวจะอ่อนช้อย นะกลีบบัวสองข้างจะอ่อนช้อย กลีบบัวล่างทั้งสอง กลีบบัวตรงข้างล่าง จะสองชั้น แล้วก็มามีเม็ดไข่ปลาชั้นกลาง กลีบบัวที่ระหว่างกลางมาเม็ดที่ ระหว่าง เม็ดที่สามถึงกลาง นะ อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างก่อนถึงเม็ดบัวที่ใหญ่ทั้งสองข้าง นะแล้วแต่ละแต่ละกลีบบัว ตรงนี้ฮะสำคัญตรงเนี้ยตรงแหลมเนี่ย จะต้องตรงร่องนี้ นะจะต้องตรงร่องนี้ ทั้งสองข้าง แต่นับลงมาแล้วเป็นกีบบัวกีบที่ห้าจะต้องตรงร่องแหลม นะจะปลายแหลมจะต้องตรงเป๊ะแต่ถ้าเอียงผิดขึ้นผิดลงให้พิจารณาดูว่าพระอันนี้ นะฮะทำไมมันมันปกติถ้าของแท้จะต้องตรงทุกองค์ถ้ามีการขึ้นไปข้างบนนั้น หนึ่งมิล ให้พิจารณาดูดีๆนะเพราะว่าพระ ที่ กีบบัวที่ห้าเลยสูงขึ้นไปก็ดีเลยต่ำลงมาก็ดีไปกีบ นะมองแล้วเป็นพระที่ พิจารณาดูให้ดีๆผมไม่บอกว่าเก๊หรือแท้ให้พิจารณาดูเอา นะฮะทุกกีบทุกองค์จะต้องตรงเป๊ะตรงกันหมด นะวิธีการดูดูไม่ยากเราจะไม่แนะนำเนื้อเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเนื้อเนี่ยของท่านก็มีแค่สองเนื้อนี่เองที่เห็น นะเนื้อ ทองแดงหรือนาค กับเนื้อเงิน อย่างเช่นองค์นี้ นะฮะแต่เนื้อทองคำผมยังไม่เคยเห็น นะ เพราะพระ ชุดนี้นะบางคนบอกว่าไม่มีเก๊ เขาศึกษาถึงหรือยัง นะ แล้วก็อย่างพระที่พิมพ์ต่างๆที่ยังไม่เคยเห็น นะฮะไม่เคยเห็นไม่เคยดูของหลวงปู่บุญอย่าไปตีของเขาเก๊เพราะว่าหลวงปู่บุญสร้างพระออกมาหลากหลายมาก อันนี้คือเป็นเหรียญปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญหล่อนะฮะ พิมพ์ที่หนึ่งเป็นเหรียญปั๊มหลังจากคม นะฮะมีรอย นะอันนี้ให้ดูหลังด้านหลังครับ เนี่ย ไอ้มีจานหรือไม่มีจานขอให้เพื่อนๆอย่าไปติดตรงรอยจาน นะบางองค์ก็ไม่มีจานบางองค์ก็มีจาน นะนี่ครับด้านหลังจะมีรอยรอยคมฮะ นะ ในพระเดิมๆไม่ได้ผ่านโดนอากาศเลย ใช่ไหมมีวันเนี้ยที่นำออกมานะนั่งแกะถุงพลาสติกกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระ วันนี้เราจะนำให้ออกมาชมกันไม่ครบเก้าบล็อก เพราะว่า ไม่มีปัญญาค้นหา แล้วต่อไปเราจะมีพระช่อ พระเนินผงยาจินดามณีพระ ต่างๆอีกจำนวนมากที่มาให้ศึกษาและชมกัน นะครับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณมากครับช่วยกด ไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับ โอเค